นี่เหรอหุ่นคนท้องน้ำชา-ชีรณัฐอวดหุ่นสุดปังแซ่บในชุดบิกินี่ เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์สาวสวยที่เพิ่งประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้อง baby สำหรับนักร้องและนักแสดงสาวร่างเล็ก อย่างน้ำชา-ชีรณัฐ ซึ่งถ้าหากใครติดตามดูสาวคนนี้มานานก็จะรู้ว่าเจ้าตัวมีหุ่นที่ผอมเพรียว และลีนมากเวอร์พร้อมหมั่นออกกำลังกายและควบคุมอาหารอยู่เสมอ และแม้ว่ากำลังจะตั้งท้องอยู่เรื่องของรูปร่างก็ยังดูแลไม่ขาด แต่ก็อยู่ในความดูแลของแพทย์นะจ๊ะ การันตีได้จากเซตภาพล่าสุด ที่สาวน้ำชาขอสลัดผ้าอวดหุ่นคุณแม่ในชุดบิกินี่โชว์พุงน้อย ให้หลายคนได้ตะลึงในความเป๊ะ เพราะนอกจากท้องแล้ว ก็แทบไม่มีส่วนไหนที่เหมือนคนท้องเลยจ้ะแม่ โดยหลังจากที่เจ้าตัวโพสต์รูปนี้ลงไป ทั้งคนดังและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ทึ่งในหุ่นของเธอกันอย่างมากมาย ทางเราเห็นหุ่นสาวน้ำชาแล้ว ก็ได้แต่ก้มหน้ามองพุงตัวเอง ขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเป๊ะสู้คุณแม่ไม่ได้ค่ะ ขอขอบคุณภาพน้ำชา-ชีรณัฐภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว อันดับแซบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ